สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ เมื่อวันที่ 8 มิถุนายน 2564 ที่บ้านของแม่น้องชมพู่ มีคนเดินทางมาให้กำลังใจไม่ขาดสาย พร้อมได้มีการยื่นมือช่วยเหลือทางคดี โดยแม่น้องชมพู่ยังคงยืนยันและมั่นใจในการทำงานของตำรวจ เผยได้มีทนายเข้ามาช่วยแล้ว โดยที่บ้านของแม่น้องชมพู่เวลาประมาณ 11 นาฬิกาได้มีทนายบุญถาวร ปัญญามณีโชติได้มีการเดินทางมาเยี่ยม นางสาวิตรีวงศรีชา หรือแม่ของน้องชมพู่เพื่อที่จะให้คำปรึกษาและแนะนำทางคดี พร้อมกับยอมรับว่าตนเองไม่ใช่ทนายที่จะมาว่าความช่วยแม่น้องชมพู่เพียงแค่แวะมาเยี่ยมพร้อมกับให้คำปรึกษาในทางคดี ด้านของแม่น้องชมพู่ได้มีการเปิดเผยว่า คนที่เดินทางมาที่บ้านในวันนี้ยังไม่ใช่ทีมทนายที่จะมาช่วยในคดีของน้องชมพู่แต่ก็ขอขอบคุณทนายทุกท่านและทุกคนที่เข้ามาช่วยพร้อมกับให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของคดี ส่วนทนายพร้อมทีมงานที่จะมาช่วยนั้น จะมีการเปิดเผยในวันพรุ่งนี้ ส่วนเรื่องของหลักฐานที่มีการตอบโต้ว่าเรื่องการใช้เครื่องซินโคตรอนเพื่อใช้ในการช่วยเรื่องของคดีนั้นน่าจะใช้ไม่ได้ ส่วนตัวเบื้องต้นไม่ได้มีความกังวล โดยแม่เชื่อว่าต้องมีผู้รู้หลายๆท่านที่จะสามารถอธิบายเรื่องนี้ได้ ซึ่งทางตัวแม่เองก็ไม่รู้เรื่อง และก็เชื่อว่าทนายที่จะมาช่วยคืนความเป็นธรรมให้กับน้องชมพู่ก็เก่งพอสมควร ส่วนการเลือกทนายยอมรับว่าตนเองทำการบ้านและคัดเลือกทนายพอสมควร คือทนายของชัยพลเป็นทนายที่เก่ง เราต้องหาทนายที่มีฝีมือที่สู้กันได้ และแม่ก็มั่นใจในการทำงานของตำรวจและทนายพร้อมกับหลักฐานต่างๆ สำหรับสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอน องค์กรมหาชนได้มีการตั้งอยู่ณมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา เป็นสถาบันวิจัยแห่งเดียวในประเทศไทยที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียน เครื่องกำเนิดแสงซินโครตรอน นับเป็นเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ขนาดใหญ่ มีความซับซ้อนทางเทคโนโลยี วิศวกรรมที่นับเป็นโครงสร้างพื้นฐานสำคัญต่อการพัฒนาประเทศ ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ที่ต้องการตอบโจทย์ลึกซึ้ง ทางวัสดุ ถึงระดับอะตอมและโมเลกุล มีการประยุกต์หลากหลายทั้งทางเกษตรการแพทย์เภสัชกรรมอุตสาหกรรม ซึ่งงานนี้ถือว่าผู้ร้ายต้องมีการสะดุ้งเฮือก เมื่อผบ.ตร.ได้มีการทิ้งปริศนาไว้ผบ.ตร.ได้มีการระบุถึงคดีของน้องชมพู่ยังไม่จบ เปรียบเข้ารอบสุดท้ายของฟุตบอลโลก ยันหมายจับออกตามพยานหลักฐาน ข้อหาตามที่พบ มั่นใจ เผยเบื้องหลัง1 ปีกว่าจะมีการจับนายชัยพลผบ.ตร.ได้มีการกล่าวถึงการคลี่คลายคดีของน้องชมพู่ โดยผบ.ตร.ได้บอกว่า คดีนี้หลังที่มีการออกหมายจับ ได้มีการแพร่ออกไป สังคมบางส่วนได้มีการตั้งคำถามว่า เหตุใดไม่แจ้งข้อหาฆาตกรรมฆ่าผู้อื่นแก่นายชัยพล มีผู้ต้องหาสมรู้ร่วมคิด ร่วมก่อเหตุมากกว่านี้หรือไม่ แจ้งข้อหาตามพยานหลักฐาน นายชัยพลทำให้น้องชมพู่ได้ถึงแก่ความตายผบ.ตร.ได้มีการกล่าวถึงคดีนี้ว่า เราทำตามพยานหลักฐาน ที่ได้มีการรวบรวมไว้แล้วไปขอหมายก็ต้องดำเนินคดีไปตามกระบวนการยุติธรรม ส่วนพยานหลักฐาน มีการพูดถึงกันเยอะมาก แต่ไม่สามารถที่จะมีการพูดรายละเอียดได้ ยืนยันถ้าไม่มีพยานหลักฐาน ตำรวจก็ไม่สามารถที่จะขอหมายจับได้ เราจะตั้งข้อหาใครก็เป็นพยานหลักฐานเท่านั้น ตอนนี้พยานหลักฐานเท่าที่มี ได้ข้อหานี้ ขณะนี้ทีมสืบสวนสอบสวนได้ข้อยุติ สรุปแล้วว่าได้มีการแจ้งข้อหาตามนี้ ขอหมายศาลตามนี้ ศาลจังหวัดมุกดาหารได้มีการออกหมายจับ ที่จอจาน 53/2564 ลงวันที่ 1 มิถุนายน 2564 จำนวน 3 ข้อหาหลัก ประกอบด้วย 1. พรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปี ไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันควร 2. ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน 9 ปี เพื่อให้เด็กนั้นได้มีการพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย และ 3. กระทำการใดๆแก่ศพ หรือสภาพแวดล้อม ในบริเวณที่มีการพบศพ ก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพ หรือผลทางคดี ได้มีการเปลี่ยนแปลงไป และถ้าหากมีหลักฐานเพิ่ม ก็จะมีการสามารถเพิ่มข้อหาได้ เมื่อถามว่าจะพิจารณาแจ้งข้อหาเพิ่มเติมจาก 3 ข้อหานี้หรือไม่ หากพบพยานหลักฐานอื่นเพิ่มเติม พลตำรวจเอกสุวัฒน์กล่าวว่า หากยังไม่หมดเวลา ก็มีเวลาทำก็จะมีการทำไปเรื่อยๆแต่เมื่อมีการจับกุมแล้ว ก็จะมีเวลาในการจะต้องทำให้เสร็จในเวลาเท่าไหร่ เรื่องที่มีผู้กังขาในหลักฐานผบ.ตร.ได้กล่าวว่า เรามั่นใจของเรา คนอื่นจะคิดอย่างไรก็เรื่องของเขา ตำรวจมั่นใจในพยานหลักฐาน หากคนอื่นจะคิดอย่างไรก็เป็นสิทธิ์ของเขา เจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการทำไปตามกฎหมาย ตามพยานหลักฐาน ถ้าเรามีมากกว่านี้ เราก็อยากให้มี แต่มันทำมาแล้ว มันเป็นอย่างนี้ ผมย้ำว่า เราทำตามพยานหลักฐาน ไม่ได้ทำตามใจใคร ส่วนใครจะพอใจ หรือไม่พอใจ เอาที่สบายใจ ตอนนี้ออกหมายจับแค่คนเดียว หากมีการพบว่ามีใครร่วมด้วย หมายจับก็มีแน่ พลตำรวจเอกสุวัฒน์ยังมีการย้ำว่าณวันนี้ยืนยันว่า ออกหมายจับได้1คน หากมีมากกว่านี้ก็ต้องทำอยู่แล้ว เพราะตำรวจทำงานมาตลอด ไม่ได้ทิ้งไปไหน ถ้ามีมากกว่านี้ ก็ทำเลย ตอนนี้ยังไม่มีอะไรมากกว่านี้ ก็แค่นี้ ผู้สื่อข่าวจึงมีการถามว่า หลังออกหมายจับแล้ว และเป็นที่ทราบกันว่า นายชัยพลได้มีการถูกออกหมายจับ แต่มีการพานายชัยพลเข้ามาที่กรุงเทพ เป็นการหลบหนีหมายจับหรือไม่ พลตำรวจเอกสุวัฒน์มีการกล่าวต่อว่า จะต้องดูพฤติการและเจตนาต่างๆประกอบ และต้องรับฟังพยานหลักฐานอื่นด้วย คงจะมีการตอบตรงนี้ไม่ได้ ผบ.ตร.ยังได้มีการระบุว่า คงไม่ไปสอบปากคำนายชัยพล ด้วยตัวเอง เพราะตนนั้น ได้มีความมั่นใจ ในทีมสืบสวน มันเป็นคดีฆาตกรรม รายละเอียดหลายอย่างที่ไม่ควรจะออกมาสู่สาธารณะ ก็ออกมาเยอะมากเลย มีทั้งผิดและถูกปนเปกันไป มาเป็นปีแล้ว คดีนี้ยังไม่จบบอกแม่น้องชมพู่ทำตามสัญญาแล้ว คดีนี้เหมือนคดีอื่นๆที่ทำมาในชีวิต บางเรื่องหลายปีแล้วยังมีการปิดไม่ได้ก็มี หลายปีแล้ว ทำคดีมีได้บ้างไม่ได้บ้าง ทำได้ก็ดีใจ แต่ว่าถ้าเทียบกับการแข่งฟุตบอล อันนี้เพิ่งเข้ารอบสุดท้าย ของฟุตบอลโลกที่มีการแข่งมาก่อนหน้านี้รอบคัดเลือก บางทีมก็เก่งมากเลย พอรอบสุดท้ายตกรอบก็มี บางทีสภาพไม่ดีแต่พอถึงรอบสุดท้าย อาจจะได้มีการได้แชมป์ก็ได้ ต้องสู้กันอีกหลายศาล ก็ต้องว่ากันไป ตราบใดที่ยังไม่มีการตัดสิน ผู้ที่ถูกกล่าวหาก็ต้องถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ ถามต่อว่าแม่ของน้องชมพู่ได้มีการ ติดตามการแถลงในครั้งนี้อยู่ตลอด อยากจะฝากอะไร ถึงครอบครัวของน้องชมพู่ พลตำรวจเอกสุวัฒน์กล่าวว่า ฝากว่า ทีมตำรวจเราเคยรับปากไว้ ว่าจะทำให้ดีที่สุด เราก็ทำตามสัญญา แต่ว่ามันยังไม่จบ เราก็ยังจะทำต่อไป พิจารณาการแจ้งข้อหาทุกมิติ ใช้เครื่องมือทุกอย่างที่มี และเมื่อมีการถามว่ามีการใช้หลักพฤติกรรมศาสตร์พฤติกรรมของนายชัยพล มาประกอบหรือไม่ ผบ.ตร.ได้มีการกล่าวว่า เรารวบรวมทุกอย่าง พฤติกรรมมนุษย์ ทั้งหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์วัตถุพยาน พยานบุคคล สภาพแวดล้อม หลักวิชาการต่างๆ ทั้งวิทยาศาสตร์ทั่วไป หลักพฤติกรรมศาสตร์ แม้กระทั่งไสยศาสตร์และความเชื่อต่างๆรวบรวมหมด เอามาวิเคราะห์ทั้งหมด แต่คงไม่ต้องระบุว่าตรงไหน วันไหนอย่างไรผบ.ตร.กล่าว ส่วนที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าที่มีการออกหมายจับนายชัยพล ในช่วงนี้ เพื่อที่จะมีการกลบกระแสข่าว ศึกอภิปรายงบประมาณ รายจ่ายประจำปีหรือไม่ พลตำรวจเอกสุวัฒน์กล่าวว่า ต้องไปถามคนที่โยงเรื่องนี้ ว่าไปเอาพื้นฐาน ในความคิดนี้มาจากไหน